กล่าวสวัสดี มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน วันนี้ตูนราชาพระสมเด็จนะครับ ได้นะ เอาพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกข้าง มาให้ FC ได้รับชมนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับ หยิบขึ้นมานะ ดูก่อน ดูแม่พิมพ์นะ ดูแม่พิมพ์ ดูเนื้อนะครับ ดูความเก่าความเป็นธรรมชาตินี่ อย่างนี้นะครับ ผมจะบอกเทคนิคเลยนะครับ ซุ้มกอนี่ครับ แร่มะขามเห็นไหม แดงๆคือแร่มะขาม เนี่ยคือแร่มะขามครับ FC นะ แล้วหูอ่ะนะครับ ติ่งหูฝั่งเนี้ยเห็นไหม นี่ครับ ดูให้เป็นเหมือนกอไก่ก่อนนะครับ กอไก่นะครับ ซุ้มกอไก่นี่ หูคมนะ คมทุกอย่างต้องคมนะครับ แร่มะขาม แล้วซุ้มกอเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะไม่ตัดโค้งทีเดียวเลย สังเกตนะ จะตัดเป็นเหลี่ยมๆนะครับ สังเกตเลยจะตัดเป็นเหลี่ยมๆนะครับ จะเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหม จะเป็นเหลี่ยมๆนะ ซุ้มกอน่ะ จะตัดเป็นเหลี่ยมๆ เทคนิคการดูเลยนะ สังเกตนะครับ จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ แร่มะขาม องค์นี้สวย สวยสมบูรณ์เลยนะ องค์นี้สวยสมบูรณ์เลยครับ นะฮะ คือแร่มะขาม ดูแร่ สวยงามมากนะ องค์นี้ค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์ ไม่มีหัก ไม่มีซ่อม ไม่มีอุดนะ ใดๆเลยนะครับ โค้งเหมือนเลข 8 นะครับ สังเกตได้ ซอกแขนจะลึกมากเลยนะครับ ซอกแขนลึกมากเลยนะ จริงๆจะมีเส้นสังติตรงเนี้ยนะ เนี่ย นูนขึ้นมาเลย แต่ว่าพระโดนใช้มานะ สังเกตจะมีนะ เห็นไหมนะครับ นะ เดี๋ยวผมลองจะลงกล้องให้ FC ได้รับชมนะครับ นะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้สวยสมบูรณ์นะ ต้องบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์มาก นี่พี่ดูเนื้อหาดิ นี่ดูเนื้อหาดูความเก่านี่ นี่ครับ ขนาดบินหน่อยนะดูนะ ครับสมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้นะครับ พารอดหนึ่งในคล้ายสีพึ่งนะ ผงสุพรรณดินกองต้องตาตึงนะครับ ซุ้มกอซึ้งแร่มะขามงามจับใจนะครับ นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่ตรงแขนนี่ เส้นนะนี่ถ้าเอียงแบบนี้เห็นชัดเลยนี่ตรงหู นะครับเนี่ย นี่ครับ เปิดไว้ 8,000 นะครับ เปิดไว้ 8,000 นะครับ เปิดไว้ 8,000 บาทครับผม นะครับเอาราคาแบ่งปันไปเลย นี่น้ำหนักโหน้ำหนักตึง นะครับเนี่ยคือซุ้มกอครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับ พี่ๆนะครับ ครูบาอาจารย์ FC ทุกท่านเลยนะ นี่ครับดูรอยขูดนะครับ ต้องดูให้เป็นนะดูให้ต้องดูลึกๆอะนะต้องดูความลึกความคมนี่ ครับคมๆเลยหู นี่ครับนะเส้นสังกตินะเห็นไหมนะมีมิตินะพระส่วนมากพระแท้ๆนะจะมีมิตินะเห็นไหม นูนขึ้นมาเลยนะครับตรงสังกตินะฮะเห็นไหม นะครับ นะฮะดู ตรงนี้สวยสมบูรณ์นะ ครับเนี่ย บางองค์ผมก็ซื้อบ้านนะบางองค์ผมก็ซื้อพระ ในสนามพระในแผงนะครับอยู่ที่การเราดูเป็นหรือเปล่านะ ครับพระหลุดทุกสนามอยู่แล้วนะอยู่ที่เราอะนะครับความศึกษาเหมือนกับการเรียนนะเหมือนกับการเรียนเลยใครเรียนมากก็เก่งมากอะนะครับสอบเข้าได้มหาลัยได้ง่ายนะก็เหมือนความรู้พระเนี่ยครับดูเป็นก็ซื้อง่ายขายคล่องนะประมาณนี้นะครับ ส่วนมากครับ นะครับพระเสร็จคนเป็นเสมอนะ นะครับถ้าแบบนี้เก๊นะของพวกที่เซียนไลท์ก็นะไม่ต้องไปเล่นแล้ว นะครับผมเชื่อผมดิ นะ เนี่ยเอาแค่ 8,000 บาทนะครับ มีราคาลองดูเลยแคปหน้าจอแล้วทักมาดู นี่ เก่าจริงนะครับ พระแท้แลง่ายนะครับ นี่เขาเรียกพระแท้แลง่ายนะครับ ซุ้มกอ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ นะ งั้นผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีนะครับ